สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆรักทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราเราอยากจะแนะนำคนที่ว่า คนที่ว่าอยากมาอยู่อเมริกา จะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ เพราะว่าคนที่เราเราอยู่ที่เนี่ยมาสิบกว่าปีแล้วเราถึงรู้เรื่องการงานนะ การงานว่าจะต้องเรียนทางด้านไหน ถ้าใครก็ช่างถ้าอยากจะมาอยู่อเมริกา สิ่งแรกที่ต้องเตรียมตัวคือ คือฝึกทักษะการงานของเราอะภาษาอังกฤษด้วยนะ ภาษาอังกฤษถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ย ค่อนข้างจะทำงานนี่คือเราจะได้เรียกเงินเดือนได้ไม่มาก ถ้าเราถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษ เรียกเงินเดือนเราจะเรียกได้เยอะเลย แล้วก็ความสามารถต้องมีด้วยนะ มีความสามารถ ถ้าเรามีความสามารถสิ่งที่ทำได้คือหนึ่งถ้าเราเป็นช่างทำผม ช่างทำผมทำเล็บทำผมทำเล็บ ตัดเย็บเสื้อผ้าทำ pattern ออก ถ้าเกิดว่าทำ pattern ตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ย จะหางานได้ ถ้าเรารู้จักว่าทำ pattern ตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยหางานได้ง่ายมากเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมที่ไหนก็ต้องการคนที่ทำเสื้อผ้าตัดเย็บเสื้อผ้าเป็น เพราะว่าแล้วเราจะได้เงินเดือนมากกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างที่เนี่ย rate ที่อยู่อเมริกาค่าแรงขั้นต่ำก็คือ เจ็ดจุดยี่ห้า เซนต์เจ็ดดอลลาร์ยี่สิบห้า เซนต์ขั้นต่ำนะ แต่ว่าถ้าใครที่ที่ทำที่เย็บเสื้อผ้าเป็นหรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะเรียกได้ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แล้วแต่แล้วแต่ว่าเรามีความสามารถคือความชำนาญมากน้อยแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมและอีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นช่างถ้าเป็นผู้ชายนะ ผู้หญิงก็เหมือนกัน ถ้าเราทำพวกช่างได้อะช่างพวกจักรพวกเครื่องยนต์ซ่อมอะไรต่างๆ เนี่ย เราจะได้เงินเดือนเยอะเลยนะ สามารถได้เป็นกอบเป็นกำเลยอะส่วนใหญ่คนที่มาบางทีเขาก็ไปทำงานร้านอาหารคนไทยมันก็มันก็ได้ไม่มากหรอกและอย่างหนึ่งมันคือมาตรฐานชีวิตน่ะมันก็ไม่เหมือนกับทำงานบริษัททำงานบริษัทมันก็จะได้เงินเดือนมีสวัสดิการอะไรมากมาย และทำงานเต็มเวลา อย่างทำงานร้านอาหารก็เป็นพาร์ทไทม์มันก็จะไม่ได้เต็มเวลาแต่ว่าถ้าอย่างเสิร์ฟหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็คงจะได้ทิปได้อะไรเยอะมั้งเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำพวกเสิร์ฟพวกอะไรเนี่ย บางคนก็ไม่ได้ทำงานร้านอาหารตลอดไปบางคนเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาจบปตรีปริญญาเขาจบปริญญาตรีเขาก็บอกว่านี่ฉันจะอยากมาหางานที่อเมริกา ที่อเมริกานะเขาไม่สนใจแล้วว่าคุณจะจบปตรีปโทจากที่ไหนอะที่ไหนก็ช่างแบบ อย่างพระเอยอย่างประเทศอื่นๆเขาไม่รับเขาไม่ยอมรับนะ อย่างคุณจะจบปตรีคุณต้องมาสอบเทียบ มาสอบสอบเทียบของของปตรีที่นี่ได้ถึงจะทำทำงานได้ ถ้าเกิดว่าจบปตรีปโทมาแต่ว่ามาทำงานที่เนี่ย ก็ไม่พ้นร้านอาหารไทยแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหม บริษัทต่างๆเขาจะไม่รับปริญญาจากที่อื่น ถ้าจบจากที่เนี่ยคุณสามารถเรียกเงินเดือนเรียกทำเรียกเงินได้เลยอะเรียกแบบสามารถจะได้เงินเดือนมากๆ แต่ว่าถ้าเรา คือบางคนได้เห็นเพื่อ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 นของของลูกสาวเขาจบปตรีเขาบอกแม่มีมีแม่เพื่อนหนูอ่ะเขาอยากมาทำงานที่เนี่ยมีงานอะไรให้เขามั่งอ่ะที่นี่ทำจบปตรีเขาไม่รับค่ะเพราะว่า แต่ว่าน้องเขาจบคอนแวนต์เขาคงจะเก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าจะต้องมาสอบเทียบอ่ะมาสอบเทียบอะไรรู้ไหมสอบเทียบ high school คือมปลายให้ได้เจ็ดวิชาผ่านเจ็ดวิชามันจะมีวิชาอังกฤษวิทยาศาสตร์สังคมประวัติศาสตร์อะไรมากมายมันทั้งหมดมันเจ็ดวิชาสอบตรงนี้ผ่านผ่านหมายถึงว่าเราสามารถจะเรียนปตรีที่นี่ได้นะคะเอาตรงนี้ที่เราสอบผ่านตรงนี้ ให้ผ่านก่อนแล้วถึงจะเข้าไปเรียนปตรีของของอเมริกาได้ถ้าอย่างนั้นก็จะเรียนไม่ได้เขาไม่รับนะ คือว่าขนาดเราจะไปเรียนอะไรนะพวกทำอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับแม้แต่ว่าโรงเรียนที่สอนทำอาหารนะค่าเทอมแพงมาก เขาจะต้องบอกว่าคุณจะต้องจบปตรีจากที่ที่นี่นะคือที่อเมริกาหรือไม่สอบเทียบให้ได้ก่อนถึงจะเข้าไปเรียนได้ค่าเทอมเพลงหนึ่งก็เทอมหนึ่งก็ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อเทอมอะปีหนึ่งเท่าไหร่ล่ะปีหนึ่งก็ห้าหมื่นถูกปะแพงมากแต่ต่อปีเท่าไหร่ที่อเมริกา ค่าการศึกษาของเขานะค่าเทอมที่ค่าเทอมปตรีที่นี่แพงมากเขาจะเรียนฟรีสิบสองปีคือเรียนฟรีสิบสองปีคือ ม อะไรนะตั้งสิบสองปีคือตั้งแต่ประถมอะประถมจนถึงมัธยมปลายมปลายแค่นั้นเองก็คือ high school หลังจากนั้นคุณก็จะต้องเข้าหมายถึงเข้ามหาวิทยาลัยจากนั้นคุณก็จะเข้ามหาวิทยาลัยมันก็จะมีถ้าคุณเก่งก็มีสอบสอบทุนเขาก็จะมีขอทุนนะขอทุนก็ต้องเก่งอ่ะต้องเก่งถึงจะได้ถึงจะได้ขอทุน ถึงจะได้ก็ลูกสาวก็ขอทุนก็ไม่ได้เยอะนะขนาดเขาเรียนเก่งเขาได้ A หมดเลยนะ A หมดเลยบางทีก็จะมีบวกคือวิชาคณิตน่ะประมาณ B บวกก็คือแปดสิบห้าขึ้นอยู่แล้ว เขาก็ได้ทุนแค่ครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวพอได้ทุนครึ่งเดียวเนี่ยสอบ เนี่ยเขาจะจบแล้วเขาสี่ปีเนี่ยเขาก็คือ เขาเรียนที่นี่เรียนหมอไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยเราจบ high school แล้วก็มปลายแล้วก็ไปเอ็นติดเข้าหมอแล้วก็เรียนหมอสี่ปีหกปีก็จบใช่ไหมที่อเมริกาไม่ใช่นะ ที่ที่อเมริกาไม่ใช่นะคุณจะต้องจบคุณจะต้องเรียน high school อ่ะ high school สายวิทย์คณิตน่ะสายวิทย์คณิตคือก็ต้องสอบเข้านะสอบเข้าว่าเนี่ยผ่านไหมจะเรียนได้ไหมวิชาวิทย์คณิตเนี่ยเกรดสิบสองอ่ะเกรดสิบสองจบเกรดสิบสองก็ค่องเข้ามหาลัยเข้ามหาลัยอีกสี่ปีเข้ามหาลัยอีกสี่ปีคือเรียนสายวิทย์คณิตโดยตรงเลยนะสี่ปีวิทย์คณิตเคมีด้วยนะวิทย์คณิตเคมีก็คือค่อนข้างยากแหละสายวิทย์คณิตน่ะสายวิทย์คือเกี่ยวกับ bio biology แล้วก็เคมี นะเรียนสี่ปีจบ จบจาก University มหาลัยก่อนสี่ปีจบสอบต่อเขาก็จะสอบสอบ เอ็ม แคท น่ะสอบ เอ็ม แคท คือจะเข้าเรียนหมอเรียนหมออีกสี่ปีหกปีก็ไม่ใช่ว่าจะเรียนหมอเลยนะต้องเรียนเกี่ยวกับพวก medical อ่ะเหมือนกับ medical school ก็เหมือนกับพวก พวกยาเกี่ยวกับพวกยาต่างๆก่อนเพราะเป็นหมอเนี่ยมันจะมีหมออยู่สองอย่างหมอสั่งสั่งยาได้ไหม หมอที่สั่งยาได้หรือสั่งยาไม่ได้ ถ้าจะสั่งยาได้ต้องเรียนเรียนยาก่อนนะสองปี แล้วอีกสองปีหรือสี่ปีเนี่ยก็ต่อหมอต่อหมอเข้าไปอีกตรงนี้ค่ะ ก็เลยก็เลยจะมาแนะนำว่า เนี่ยบางคนมาถึงบอกว่าเนี่ยฉันจบป.ตรีเมืองไทยนะฉันจะเข้ามาทำงานที่อเมริกาบางคนบอกหาหางานให้หน่อยจะหางานที่ไหนเล่าไม่ใช่ง่ายๆมันไม่ได้ง่ายนะเข้าอเมริกาก็ไม่ใช่ง่ายเข้าอเมริกาก็เข้ายากวีซ่าขอยากมากนะขอยากบางคนส่วนใหญ่เราจะเห็นคนไทยมาคือเขาก็จะแบบมาแบบ โรบินฮูดอะมาแบบโรบินฮูดไม่ได้ถูกกฎหมายหรอกแต่ก็เดี๋ยวมาอยู่เอาเดี๋ยวก็คงจะได้ใบใบเขียวอะเดี๋ยวไม่ได้ใบเขียวที่หลังเพราะฉะนั้นนะเราอยากแนะนำทุกคนว่าถ้าอยากจะมาทำงานอเมริกา ให้เตรียมให้ฝึกอาชีพไว้เลยอย่างที่บอกก็คือเป็นช่างต่างๆเนี่ยเก่งแล้วสามารถสามารถหาคนไทยเราเก่งนะคนไทยเราจะมีฝีมือเราอย่างเราเรามาทำงานที่เนี่ยเราอย่างเราเนี่ยเราจบเราทำเราเราเราเรียน พวก pattern ตัดเย็บเสื้อผ้าตัดเย็บเสื้อผ้า pattern เนี่ยเรามีเราทำมาแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เออจะเล่าประวัติอีกนิดนึงนะ รู้ไหมว่าอะไรจะเล่าประวัติอีกนิดนึงก่อนที่เรา ตอนแรกเราเราเราอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามากรุงเทพมาอยู่กับญาติมาอยู่กับญาติแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนสอนตัดเสื้อสอนตัดเสื้อสอนระยามันนานมากแล้วนะสมัยก่อนมันสามสิบสี่สิบปีแล้วอะ สี่สิบปีแล้วมั้ง เนาะบอกงี้รู้เลยไหมอายุเท่าไหร่ <laughs> สามสิบสี่สิบปีมาแล้วอืมเราก็ไปเรียนโรงเรียนสอนตัดเสื้อทำ pattern ตัดเย็บเสื้อผ้าพอเราสอนทำตัดเย็บเสื้อผ้าเสร็จนะเราก็ไปนั่งเย็บเสื้อผ้าตามร้านตามร้านใหญ่ๆเนี่ยคือหาประสบการณ์ไงเพราะว่าเราจบเลยเราไม่มีประสบการณ์เรื่องเสื้อผ้าแล้วก็ไปทำงานเนี่ยรู้ไหมหานานไปหน่อยสิบกว่าปีพอเรามาหาทำพวกอะไรนะไปเย็บเสื้อผ้าเย็บอย่างเดียวเลยนะเขาก็จะตัดให้เราเย็บเป็นร้านใหญ่ๆเลยนะมีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็เย็บมาประมาณสิบกว่าปีเราก็นั่งนึกเฮ้ยฉันจะมานั่งเย็บเสื้อผ้าอย่างนี้เหรอวะแล้วมันไม่ก้าวหน้าแล้วอยากจะก้าวหน้าเพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะก้าวหน้าเราทำยังไงล่ะ เราก็ไปเรียนไปเรียนดีไซน์ออกแบบเสื้อผ้าดีไซน์เป็นแฟชั่นดีไซน์นะนั่นไปเรียนแถวสยามสยามสแควร์มันชื่อโรงเรียนไพลิน แหมเพื่อนเรานะเขาไปเรียนโรงเรียนแบบแดงดีไซน์มันโรงเรียนแพงมากค่าเทอมแพงมากเราไม่มีเราก็ไม่มีตังค์เราเราทำงานเราก็ไม่มีเงินไปเรียนโรงเรียนแพงๆมากขนาดนั้นหรอกเราเราทำงานไปแล้วก็เรียนไปด้วยใช่ไหมเราก็ไม่มีเงินไปไปเรียนโรงเรียนแดงดีไซน์แพงๆหรอกเราก็เรียนโรงเรียนไพลินตรงโรงหนังสกโรงหนังสกาล่าเดี๋ยวนี้มันไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะมันเราก็ไม่ได้กลับเมืองไทยนานแล้วตรงโรงหนังสกาล่าเรียนพวกออกแบบเสื้อผ้า เราก็เรียนออกแบบเสื้อผ้ามาเสร็จแล้วก็เราเรียนพวกอะไรบูติกแล้วเราออกมาเราก็จะไปหางานเอ๊ะเราไปหางานที่ไหนวะเราก็เลยไปหางานพวกบริษัท export export คือเสื้อผ้าส่งออกเป็นเป็นบริษัทต่างชาตินะของเราสมัยก่อนเนี้ยเรายังบูมอยู่นะพวกเสื้อผ้ายังบูมอยู่เลยเราก็ไปเรียนเราก็ไปทำงานบริษัทเสื้อผ้าได้เงินเดือนเท่าไหร่รู้มั้ยแรกๆมันไม่มีประสบการณ์อะไรเลยมันก็ประมาณกี่ปีแล้วสามสิบกว่าปีมาแล้วอะเงินเดือนห้าพันสตาร์ทห้าพันนะไม่มีไม่มีอะไรเลยยังไม่มี ไม่มีคือเราไม่มีประสบการณ์นะก็ได้เงินเดือนห้าพัน แล้วก็ พอเราได้เราทำงานตรงนั้นมาประมาณได้สักสองปีสองปีเราก็ย้ายงานพอเราพอจะมีประสบการณ์แล้วย้ายงานไปอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งบริษัทใหญ่กว่าดีกว่าด้วย แล้วก็เราก็เรียกเงินเดือนหมื่นหนึ่งเลยนะเรียกเงินเดือนหมื่นหนึ่งแล้วบอกว่าเรียกเงินเดือนหมื่นนึงเราได้ด้วย แล้วก็ทำจนทำจนสิบสิบห้าปีอะทำพวกออกแบบเสื้อผ้าออกแบบโลโก้ลายพวกลายทีลาย T-shirt เสื้อยืดลายการ์ตูนออกแบบลายการ์ตูนพวกปริ้นพวกปักอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างแล้วออกแบบพวกโลโก้ออกโลโก้ด้วยนะ ออกแบบพวกโลโก้ ให้บริษัท แล้วก็พอหลังจากนั้นมาไม่นานเขาก็มีพวกคอมพิวเตอร์เยอะแล้วเจ้านายก็บอกว่า เอางี้ฉันจะส่งเธอไปเรียนพวก graphic design นะเธอไปเรียนนะเดี๋ยวจะออกเงินให้ถ้าเธอทำไปเรียนแล้วเธอทำไม่ได้เนี่ยเอาเงินมาคืนฉันนะก็กลัวจะต้องใช้เงินคืนอุ้ยขยันมากเลยนะทำ ตอนไปเรียนนะรู้ไหมทำไม เปิดคอมพิวเตอร์ยังไม่เป็นเลย เปิดคอมพิวเตอร์เขาเปิดยังไงวะเปิดไม่เป็นเปิดปิดก็ไม่เป็นไม่เคยใช้คือในออฟฟิศเนี่ยเขาใช้กันอยู่แต่เราก็นั่งแต่นั่งวาดใช้มือวาดแล้วก็ใช้ปากกา Rotring เล็กๆก็วาดจากมือแล้วก็ใช้เครื่องซีล็อกไปซีล็อกเอาเพราะว่าเราใช้คอมก็ใช้ไม่เป็นคนอื่นเขาใช้กันอยู่แล้วเราเป็นเป็นพวกออฟฟิศเขาก็ใช้พวกไมอะไรอะ Excel เขาจะใช้กันอยู่คือไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นโปรแกรมของออฟฟิศอะของเขาเพื่อนๆนะเขาใช้กันอยู่แล้วมีเราคนเดียวที่เราไม่ได้ใช้เจ้านายส่งไปเรียนน่ะเปิดคอมพิวเตอร์ก็ยังไม่เป็นเลยเฮ้ยแต่พอเรียนแล้วเราก็ตั้งใจมากเลยนะกลัวกลัวกลัวว่าอาจารย์บอกว่าเออเจ้านายบอกว่าถ้าเธอนะทำไม่ได้นะเธอเอาเงินมาคืนฉันเลยนะ เราก็กลัวต้องคืนเงินใช่ไหมอุ้ยตั้งใจจดทุกอย่างเลยนะทำทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าเปิดเปิดคอมพิวเตอร์ยังไม่เป็นเลยทำยังไงอ่ะก็นั่งจดทุกอย่างเลยนะจดจดจดว่าตรงนี้ทำยังไงเข้าตรงไหนแล้วก็มาลองฝึกทำทำพอทำได้อันไหนไม่ได้ก็ถามเพื่อนบางเพื่อนมีลูกที่เรียนอยู่พวก เอ่อ graphic design ก็ถามเขาเขาก็แนะนำว่าเออทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะเฮ้ยทำได้อ่ะนะตอนนี้มาอยู่นี่สิบปีลืมไปหมดแล้วหรือว่าจะให้เล่าอะไรอีกเกี่ยวกับอเมริกาก็แนะนำมานะเดี๋ยวเราเรารู้อะไรดีๆมีอะไรหลายเรื่องเดี๋ยวเราจะเล่าเยอะแยะเลยที่เราอยากจะเล่าแต่เรากลัวเพื่อนจะเบื่อแล้วก็ไม่อยากจะพูดเยอะก็ยิ่งว่ากลัวเขาจะแบบไม่มีแค่ทำคลิปก็จะไม่มีคนดูอยู่แล้วอืมแต่ก็ไม่เป็นไรเรามันก็สนุกในการทำเพราะว่าเราก็ไม่ได้ได้เงินจากไอ้การทำ YouTube หรอกมีแต่เสียเงินทำนู่นทำนี่ที่เงินที่ได้มาทุกวันนี้ก็คือเงินที่ได้จากการทำงานนี่แหละเพราะฉะนั้นถึงต้องถึงว่าทิ้งงานไม่ได้ยังต้องไปทำงานอยู่เออลืมบอกไป งานที่เราทำอ่ะเราทำพวกตัดเย็บเสื้อผ้าตัดเย็บแล้วเราเคยเปิดร้านเองอยู่แล้วตอนอยู่เมืองไทยนะเราทำงานบริษัทแล้วก็เปิดร้านซื้อคอนโดแล้วก็เปิดร้านข้างล่างนะตัดเย็บเสื้อผ้ามีลูกค้าเยอะติดเยอะเลยแล้วเพราะว่าอะไรนะฝีมือดีไอการที่เราจะมาอยู่อเมริกาเนี่ยเราก็มีฝีมือดีตรงนั้นมาอยู่แล้วแล้วคนไทยเราเนี่ยเราฝีมือเราจะไม่คนไทยเราเนี่ยฝีมือเราไม่น้อยหน้าเลยนะแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นช่างฝีมือทุกอย่างคนไทยเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะ และอย่างหนึ่งเรามาอยู่ตรงนี้นะ ฝรั่งเขายอมรับนะ ยอมรับว่าหนึ่งฝีมือดี ฝีมือดีละเอียดสวย เพราะเราทำงานคนไทยเราทำงานเราตัดเสื้อผ้าเนี่ยต้องทำงานให้เขาคนไทยเราสวยนะทำตัดเย็บเสื้อผ้าต้องประณีตต้องละเอียดสวย เพราะคนไทยเราต้องคนไทยเราเขาจะต้องใส่ให้ดูสวยไม่นะไม่สวยตึงอะไรหน่อยก็ไม่ได้ต้องแก้ให้เขานะ ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาอยู่อเมริกาเรามาทำงานเราจึงเป็นที่ยอมรับของฝรั่งฝรั่งยอมรับมากเลยอย่างน้อยนะ ก็เป็นเชิดหน้าชูตาได้ฉันเป็นคนไทย คนไทยหนึ่งจะเป็นคนไทยนะ นี่แหละคนไทยอย่างนี้แหละทำงานมีฝีมือฝีมือมากมายเลย เพราะเขาเชื่อ แม้แต่แม้แต่การที่เราจะทำงานเราจะต้องมีประวัติการทำงานนะประวัติเราจะมันจะมีการสมัครงานออนไลน์ ที่นี่เขาจะไม่สมัครเดินเข้าไปสมัครนะเขาสมัครออนไลน์ เราจะต้องมีประวัติที่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะเราประวัติเราดีมากเลยนะ เยอะมากเลยหนึ่งอะไรมาตัดเย็บเสื้อผ้าทำ pattern graphic design ออกแบบ fashion design เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราทำงานได้เยอะแยะ เพราะว่าเรามีประสบเราทำงานที่เนี่ยเราทำงานมาหลายที่มากเลยนะเราเราก็เลยจะมีประสบการณ์ตรงตรงนี้เยอะมาก เพราะว่าทำงานเราไม่พอใจเราเปลี่ยนงานละคนเกิดวันอังคารก็อย่างนี้แหละ อารมณ์ร้อน คือฝรั่งนะ ฝรั่งจะมาว่าอะไรหน่อยเนาะเสียงดังกับเราเราไม่ได้นะ เราดุเราตะคอกใส่เลยนะอย่ามาดุฉันนะ ฉันไม่เคยพูด ฉันจะพูด คือเราเป็นคนพูดดี พูดดี พูดแบบถนอมน้ำใจคนอื่นทุกคนเลยนะ เราจะไม่มีอะไรกับใครหรอก เราจะพูดดีแล้วถ้าใครเจอฝรั่งมาพูดไม่ดีเนี่ย เราก็เราตอบกลับเลยนะ เราไม่ยอมนะ เออฝรั่งว่าเราหัวแข็ง เออจริงๆแหละเราหัวแข็งเขาบอกว่าเราหัวแข็ง หัวแข็งมากเลยแหละแต่จริงเพราะเราไม่ยอมให้ใครข่มบางคนคิดว่าเฮ้ยเป็นคนเอเชียจะมาข่มเหรอ ไม่มีทาง พวกเราจำไว้นะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอย่ายอมให้ใครข่ม เราเป็นคนไทย เราเป็นคนไทยก็จริงอะโถบางทีนะเราความไปอยู่ดีกว่าพวกฝรั่งอีก แต่ว่าอย่ามันมันคงนึกว่าเราเป็นคนเอเชียคงโง่ๆเซ่อๆไม่ใช่หรอก เพราะฉะนั้นให้จำไว้เลยว่าบุคลิกเราจะต้องทำบุคลิกของเราให้คนเกรงใจนะ ความสามารถเราต้องมีมีความสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราภาษาอังกฤษไม่เก่งนะแต่เป็นคนพูดเร็วแล้วบางทีพูดพูดเร็วมากเลยนะเราเราภาษาอังกฤษไม่เก่งนะเราก็เคยเข้าไปแนะนำเจ้านายนะเจ้านายบอกว่าเราถามเจ้านายบอกว่า ขอฉันถามอะไรเธอหน่อยสิเพราะคนเขาไม่ถามเราเป็นคนวันอังคาร เกิดวันอังคารจะพูดจาตรง ตรงผงผางไม่อ้อมค้อมนิสัยเราเป็นอย่างนั้นนะแล้วไม่กลัวใครนี่คือคนวันอังคาร เราก็จะถามเจ้านายบอกว่า ท่านถามเราทำเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ เป็นพวกร้านอาหาร พวกโต๊ะ พวกโซฟาอะไรเงี้ยเราก็คือจะตัดเย็บให้เขา ตัดเย็บให้เขาแล้วเขาก็จะมีผู้ชายเขาจะแผนกใช้เขาเรียก stapler เขาจะไปไปประกอบอะนะแล้วก็แค่เย็บเป็นให้เขาตัดเย็บให้เขาแล้วก็เขาไปเข้าไปประกอบ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ด้วยนะคะ นะคะ กระดิ่งด้วยค่ะ ไม่รู้นะคะว่าชาตินี้มันจะผ่านกฎหรือเปล่า ไม่รู้หรอกนะว่าชาตินี้ทำเนี่ย ทำ YouTube อะไม่รู้ว่าชาตินี้จะผ่านกฎหรือเปล่าเราก็ไม่สนใจหรอกเพราะเราเราเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ เราถือว่าเราให้ ให้ประโยชน์ให้สาระดีค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ